หลายเพลง
แอดป่ะ
อืม
เอออูแบแอด
เออ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นักถ้าเกิดเป็นเป็นเชิงนักดนตรีจะเล่นอะไรที่มันแบบ
ใช่
เพราะ
มันมัน
มันๆใช่
เวลา
เร็วๆ
ไหมฮะ
เล่นจริงๆมันเล่นยิ่งกว่าในเทปอะฮะ
เร็ว
อืม
แรงกว่าเยอะเลย
ค่ะ ทิ้งห่างกันนานไหมจากชุดแรกแล้วมาเป็นชุดสองหลังจากร็อกเล็กๆแล้ว ทิ้งห่างแค่ไหนถึงจะมีชุดที่สอง
เรารู้ตัวอีกทีว่าจะต้องเข้าห้องอัดเสียงนี่ยังอยู่ยังอยู่ต่างจังหวัดยังอยู่เลย
ใช่
สองปีชุดอะตอนนั้นนะนะ
อ๋อเหรอ
สองปีชุดเมื่อก่อนจะสองปีชุด
สองปีชุด
คือไม่ได้หยุดแล้วก็
สองปี
พี่เต๋อก็บอกว่าเฮ้ย
ไม่มีเวลา
ใกล้เวลาแล้วนะแบบอัลบั้มสองเนี่ยต้องต้องคลอดแหละ
อืม
อะไรเงี้ย
อัลบั้มหนึ่งคนอิ่มไปแล้วขายเต็มที่
แล้วก็ ครั้งที่สองอัลบั้มสองเราได้เปลี่ยนโปรดิวเซอร์พี่พี่เต๋อได้
พี่
ให้พี่จอร์จมา
เป็น
พี่จอ
พี่
คุณ
ร์จ
จอร์จกฤษชาติวัฒนา
กฤษโชคทิพย์
พัฒนาครับจอร์จ
มาเป็นผู้ดูแล
พัฒนา
กัมปานีครับตอน
อ่าตอนนั้นเขา
ไมโครก็เข้มข้นขึ้นไปอีก
จากชุดร็อกเล็กๆมาเป็น
หมื่น
หมื่นฟาเรนไฮต์โอ้โหฟังแค่ชื่อก็รู้เลย
หมื่นฟาเรนไฮต์ ทีนี้เราทะลุ
อืมร้อนแรง
พอมาถึงชุดนี้เป็นไงฮะเรื่องราวของ
ก็
การเอ่อการการทำงานในห้องอัด เรารู้สึกไหมว่ามันยากขึ้นเข้มขึ้นหรือไง
แล้วเขามีประสบการณ์กันแล้วนี่ตอนนั้นก็มีประสบการณ์แล้ว
ก็ได้มีส่วนร่วมเยอะขึ้นครับ
อ๋อคุณกบมีส่วนร่วมยังไงบ้าง
คือคืออยากอยากบอกพี่เปิ้ลก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเรา
อืม
เรากว่าจะฝ่าด่านพี่ป้อมฝ่าด่านพี่ต๋ำพี่ทูลเข้าไปบันทึกเสียงได้เนี่ยเขารุ่นอาจารย์เนี่ยเราไม่มีสิทธิ์เลยเข้าไปจับกีตาร์เขาเลย
อืม
ไม่เหมือนเด็กสมัยสมัยนี้ที่อยาก recording ก็เอาเลยน้อง มันโอกาสมันต่างกันมาก
อืม
พอหลังจากที่ได้บันทึกเสียงเองในชุดร็อกเล็กๆนิดนึงหลังจากนั้นทั้งผมและเพื่อนๆทุกคนทำการบ้านฝึกหนัก
อืม
ฝึกเข้าไปอีกเพื่อที่ชุดสองเราจะได้เล่นเอง
อืม
นะฮะ
แล้วได้เล่นเองทุกเพลงไหมคะ
ได้เล่นเองทั้งแทบทุกเพลงครับ
ในห้องอัดนะ
ครับ
อ๋อ
อืม
แล้วชุดสองมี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 เพลงไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหดนตรีมันเจ๋งมากซับซ้อนโอ้โหชอบเลย
หมื่นฟาเรนไฮต์ฮะ
อ๋อ title track เลยเพลงที่เป็นชื่อเลย
ครับ ครับ
อืม
พอขึ้นมาคีย์บอร์ดมันอลังการมาก
อืมยิ่งใหญ่ดียิ่งใหญ่
อ๋อ
progressive เลยเลย
อืม ชุดสองร้องยากขึ้นไหมคะหนุ่ย
ก็พี่จอร์จก็
เขาเพิ่มให้เสียงเสียงให้มันสูงขึ้นเปล่า
นิดหน่อยอะฮะแล้วก็พี่จอร์จก็คล้ายๆกับพี่จอร์จก็เป็นคนแบบว่า
เออเออ
ทันสมัยมากอะไรเงี้ยวิธีการคิดเพลงวิธีการ
อ่า
วิธีการ บอกให้เรา ได้ยินกับเอาออกมาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีวิธีที่ที่ ที่ที่ที่แตกต่างกับพี่ป้อมอ่ะ
อืม ค่ะแล้วคาดหวังไหมว่าชุดสอง จะเท่าชุดแรกไหมหรือจะดังกว่าเพราะว่าพอมาเป็นชุดสองนี้หลายคนเริ่มคิดหนักนะ
ผิดคาดนี่ผมพลิก
เลยกว่าชุด
เกินเกินเกิน
โอ
แรก
เกิน้เกิน
ขายดีกว่าชุดแรก
ถล่มทลาย
ขายดีกว่า
เป็นยังไงล่ะมีเพลงฮิตอีกแล้ว
อืมเอาไปเลย
ถล่มทลาย
มีอะไรบ้างเอาไปเลยหมื่นฟาเรนไฮต์
โอ้ยมีหลายเพลง มาคำเดียว
บอกมาคำเดียว
บอกมาคำเดียว
เดียว
แล้วก็มีอีกดิ
อ่า
แล้วก็ใจโทรม
เออนะใจโซมๆ
อืม
จะทำ
อ่ะชุดสองอ่ะชุดสองก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตปกติ
เหมือนเดิม
แรงขึ้นกว่าเดิม
ผมผมจะหนักกว่าเดิมนะพี่ป้อม
หนักกว่าเดิมทัวร์หนักกว่าเดิมอีก
ขายแดงขายดีมาก ทัวร์มากกว่า
เยอะอีกเพียบเลย
ทัวร์มากกว่าอีก
มากกว่า
รู้รู้สึกแล้วรู้สึกหนักหรือยังรู้สึกแบบ
ทีนี้เราทุก
ไม่ไหวแล้วอะไรมีไหม
ไม่มีครับ
นี่ก็ไม่มีก็มัน
อาการพวกนี้มีไหมฮะ
ไม่มีไม่มี
ตลอดเลย
ยังสนุกอยู่ฮะ
ยังสนุกอยู่สนุกอยู่ไหมคุณนักร้องนำ
ก็สนุกนะเริ่มรู้สึกตัวเองมันดัง
เออดัง
เริ่มเพ้อเริ่มเพ้อแล้ว
เออเริ่มเพิ่ม
เริ่มรู้สึกกับตัวเองเนี่ยโอ้โหเราเนี่ยแม่ง
เฮ้ย
นี่เราแม่งสุดยอดแล้วอะไรทำนองนั้น
เออ เป็นไหมเป็นเปล่า
เริ่ม
เป็นป่ะเป็นทุกคนไหมฮะหรือว่าหนุ่ยเป็นคนเดียว
ก็คงขึ้นขึ้นอกกันหมดนะครับน่าจะเป็นครับตัวใหญ่ขึ้น
ก็ก็ก็มีมีมีบ้างนะ
เออ
ก็
เรื่อยๆ
เออเออ
ก็ก็ไปด้วยกันอะ
เริ่มตัวใหญ่ขึ้นเรื่อย
อ่า
ไปด้วยกันเวลาไปเที่ยวก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ไปด้วยคน
ส่องกระจกแล้วคิดว่าตัวเองเป็นบองจูอะไร
อ๋อ
ประมาณนั้นเริ่มเริ่ม
บางโจบี้
กรี๊ดไหมคนเริ่มกรี๊ดยังแล้วเวทีเวทีแตกพังหรือยัง
ชุดสามเนี่ย เวลาคนกรี๊ดเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
ชินชิน
ชิน
ชินชิน
ชินชิน
นะอ่าดูท่าเขาซะ
ได้ยินบ่อย
ชิน
ก่อนชินละชินเฉยเฉย
ชิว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 
อ่ามีงานอื่นเข้ามาไหม
อื
ชุดสองเริ่มมีงานอื่นเข้ามาไหมงานโฆษณางานนู้นงานนี้
ม จริงๆก็เริ่มมีบ้างแต่ว่าใจเราไม่ได้แล้ว
<coughs> เหรอ
ใจใจเราเหมือนกับว่า
ใจเราอยู่กับดนตรีอย่างเดียว
กับผมเราก็เริ่ม
อะไรอ่ะ
ยาว
เริ่มเริ่มยาวแล้วจะให้ไปเป็นตำรวจอะไรแล้วก็แบบ
ไม่เอาละ
จริงๆเรื่องเดียวคือไม่อยากตัดผม
อ่า
เราก็ไม่เริ่มห่างแล้วเริ่มแบบหนังหรือเริ่ม
เริ่มห่างจากวงการหนัง
คือคล้ายๆกับไม่ไม่รับแล้ว
อ่า
แล้วรายได้ก็ดี รายได้ในกระเป๋าก็
อืม
แทบไม่ต้องพึ่งอะไรแล้ว
ทุกอาทิตย์
เอออยู่กับดนตรีของเราอย่างเดียว
เงินยัง เงินยังใช้ไม่หมดเลยเงินเก่าใช้เหมือนใหม่มาอีกแล้ว
โอ้รวยรวยอ่ะพอชุดที่สองก็ดังไม่แพ้กันนี่อันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่แบบเคยเป็นคอนเสิร์ตที่คอนเสิร์ตใหญ่ที่คนเสียตังค์มาดูยังคะมีมีคอนเสิร์ตไหม
มี
มีแล้วสมัย
มีแล้วนะ
ชุดสองมีแล้วนี่
ก่อนสมัยก่อนเป็น เอ็ม บี เค Hall
อ๋อเล่นเล่น
ใช่
Indoor
เอ็ม บี เค ยัง
อ่
Stadium
ศูนย์เยาวชนไทย
า
อ่
ญี่ปุ่น
ศูนย์ศูนย์
เล่นห
า
เยาวชน
มดเลยใช่ไหมไมโครที่ไปเล่นหมดเลยใช่ไหม
เอางี้ดีกว่าว่า
เล่นหมดแล้ว
ครับ
ลักษณะฮอลที่สำหรับการแสดงคอนเสิร์ตเก็บตั๋วเนี่ยไมโครเล่นมาทุกฮอล
อืม
ชุดหนึ่งชุดสองนี่ก็ได้เล่นแล้ว
สนามกีฬาเงี้ย
ชุดสองนี่เริ่มแล้ว
ชุดสองชุดหนึ่งยัง
ชุดสองนี่เริ่ม
ที่สองเอาไมโครไปเลยฮะ
ชุดหนึ่งจะเน้นโลกดนตรีเจ็ดสี
อืม อืม
ที่ไหนที่พวกเราไปเล่นนะ
กระจาย
กระจายตี
กระจายตี
ไอ้นั่น
กัน
กระจาย
ปิดหมด เจ๊ง
อ๋อ ตีกัน
ตีกันกระจาย
รู้รู้สึกยังไงเวลาเพลงของคุณขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต ชาร์ตวิทยุ
ดีใจนะ
บนหน้าปัดวิทยุเนี่ย
นะดีใจแต่ตอนหลังก็เฉยๆเพราะขึ้นบ่อย
ดีใจ โอ้โห
เริ่มชินเริ่มชินเริ่มชิน
ขึ้นบ่อย โอ้โห
firm มาก firm มาก
เอามาถึงชุดสามเต็มถังเต็มถังนี่ก็โหเพลงฮิตเยอะเนาะไม่น่าเชื่อเลยไมโครนี่จริงๆมีเพลงฮิตเยอะ แล้วเป็นไงฮะเวลาเวลาเวลาพอถึงชุดสามแล้วประสบการณ์เราเพียบเลยแพรวๆขึ้นไหมฮะเวลาเล่นสดเนี่ยกีตาร์เบสคีย์บอร์ดกลองเต็มที่ไหม
อืม
อืมสุดๆอยู่แล้วช่วงนั้น
เต็มเหนียวฮะ
เต็มเหนียวเลยนะโชว์เต็มที่เลยไหม
เต็มเหนียวอืม
ผมยาว
ฮะ
ตอนนั้นผมยาวกันทุกคน
สุดๆเลยครับ
ผมยาวทุกคนเลยนะ
ยาวจัดเลย
เริ่มผอมลง
ผอมลง
ไม่ไม่คือทุกคนยาวถึงนี่แต่หนุ่ยยังไม่ถึงนี่
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณ
อืมก็ประมาณนั้น
เออหนุ่ยยังแบบว่าบ๊อบบ๊อบอยู่บ๊อบเท
ครับครับครับ
เออแล้วบรรดาแฟนๆเป็นไงแฟนตามคลั่งไคล้กรี๊ดแบบยังไงบ้าง
คือผมมอง
แฟนแฟนเพลงเป็นยังไงฮะตอนนั้น
ผมมองเห็นเด็กผู้ชายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เออ
จากชุดหนึ่งซึ่งเด็กผู้หญิงซะส่วนใหญ่
อืม
พอชุดสองชุดสามนี่เอ๊ะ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 
เออ
ข้างหน้ามันเอ๊ะหายไปหมดเลยนะสาวๆเหลือแต่หนุ่มล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเป็นผู้ชาย
อาชีวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออซึ่งซึ่งเข้าใจอ่ะผมคิดว่ามันคงมันคงถูกใจเขาอ่ะ
เออ
ถูกใจเขา
ถูกจริตถูกรสนิยมพวกพวกเด็กวัยรุ่นผู้ชายอ่ะก็เลย
อืม อ่าได้แบบแสดงออกเต็มที่เหมือนกัน
จิโกอกหักในช่วงนั้นนะ
ใช่
สามสามชุดที่ที่ที่ทำออกมานี้ ขายดีทุกชุดเลยนะไม่มีชุดไหนที่แบบ
ชุดสามก็เยอะกว่าชุดสองชุดหนึ่งอีก
โหใครๆบอกชุดหนึ่งมาแล้วจะลงลงลงนี่
มีกราฟขึ้น
ขึ้น
ขึ้นตลอดกราฟขึ้นตลอดเลย
ครับกราฟขึ้นกราฟขึ้น ขึ้นสุดปุ๊บแล้วก็หล่นเลยครับ
กลัวไหมกลัวไหมตกเลยเหรอ
ไม่ครับแตกครับ
อ๋อแต่
อยากครับได้ go inter ครับไปไปญี่ปุ่นกันด้วย
อ๋อยังยังมีคอนเสิร์ตก่อนนั้นอีกเยอะนะครับ
อ๋อไปต่างประเทศด้วยเหรอคะ
มีครับมีครับ
ตอนนั้นเป็น rock festival ของของประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพจัดที่
ตัวแทนเราเอง
อ่า
โอกินาวาแกรมมี่ก็ถูก ส่งหนังสือเทียบเชิญว่า
อ่า
มีวงร็อกชื่อไมโครอยู่เนี่ยส่งมาหน่อย
อ๋อเขาขอเลยใช่ไหม
ติดธง ติดธงไทยเลยติดธงไทยไปกันเลยมีห้องประเทศไทยอยู่อะไรเงี้ยห้องเล็กๆแต่ก็โอ้โหใหญ่สำหรับพวกเราแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ อ่า อ่ะอย่างที่บอกว่าพอสามชุดนี้โอ้โหดัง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 สุดเลย ตอนนี้เป็นไงฮะหลังจากนั้น
เต็มถังไงถังมันเลยแตก
อ่า ถังเลยแตกเลยมันแตกตอนไหนมันแตกยังไงมันเริ่มจากอะไรหรือว่ามันค่อยๆร้าว
ให้กบพูดนะ
เออกบ
เออผมผมว่านะตอนตอนนั้นเนี่ยพอมันทุกอย่างประดังประเดเข้ามาจากวันที่ร็อกเล็กๆเราเดินเข้ามาเราไม่รู้เลยว่ามันจะดัง จากเรื่องดนตรี พอร็อกเล็กๆมา success หมื่นฟาเรนไฮต์ success เต็มถัง success เรามีเป็นร้อยๆคอนเสิร์ตต่อปี เราเริ่มไม่มีเวลาให้กัน
อืม
เราเริ่มมีสิ่งที่เราชอบตอนนั้นผมก็เด็กผมชอบ rock and roll แล้วผมเริ่มชอบ heavy พี่ปูก็เริ่มชอบอย่างที่ตัวเองต้องการ เราเริ่มดิ่งไปในทางที่เราอยากจะเป็น
อืม
โดยที่เราไม่ได้ worry ว่าหนุ่ยจะเป็นยังไง
อืม
เราก็คุยกันว่าเฮ้ยไมโครมันต้องไป hair band heavy metal
เออเป็น heavy แล้วต้องหนักกว่านี้
ครับ แล้วก็แล้วก็ประกอบกับ เราเริ่มมีเวลาให้กันน้อยลง
อืมทั้งที่เดินทางด้วยกันตลอดเนี่ยเหรอคะ
เราเริ่มคุยกันน้อยลง ก็เนี่ยแหละครับแต่พอถึงถึงเวลาจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราเริ่มมีโลกส่วนตัว
หลังๆระยะหลังก็
อืม
คือคนมันจะมีจุดที่วันหนึ่งเราจะแสวงหาตัวเอง
อืม
แล้วเราก็หันหน้าเข้าหามุมของตัวเองกันในแต่ละคนเราคุยกันน้อยลง
อืม มันก็มาจากจุดที่คุยกันน้อยลง
แล้วก็พี่เปิ้ลมันมีอีกอย่างคือ rock and roll เนี่ยทุกคนแรงหมด
อืม
เป็นคนแรง ไม่ไม่แรงมันไม่เล่นตีร็อกเพราะเขาบอกว่า rock and roll ผู้กินแกลบ
อืม
ถ้าใครเล่นร็อกได้เนี่ยต้องบ้าถึงกึ๋นจริงๆ
อืม
เพราะสมัยนั้นก็
อืม
ก็ก็พ็อปไปสินะแต่เราเล่นร็อกแล้วก็ที่มารวมกันได้เนี่ยถ้าถ้าดีกรีไม่เกินร้อยเนี่ย
อ่า
เราเราจะทนอยู่กับวงร็อกไม่ได้หรอกเมื่อมันเกินร้อยกันทุกคนมาถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ยมัน
อืม
กระจาย ด้วยความแรงของของทุกคน
อ๋อ แต่แล้วกระจายกระจายแบบนิ่งๆหรือกระจายแบบ มีมีการระบายออก
ไม่มีไม่มี
มีไม่มีการระบายออกเลย
ครับ
นิ่งๆเลย
ครับก็คือเดินหันหลังกันอะไรอย่างนี้เลย
เหรอใครหันไปทางไหนกันบ้างอะ
จิโก้ฮะ ก็ไมโครในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มไปหาความเป็น heavy metal เราอยากจะเป็นวง heavy
อ่ะกบอยากเป็นปูอยากเป็นป่ะฮะ
ช่วงนั้นก็มี
ครับ
ชัวร์อยากเป็นเหมือนกัน
อาการชอบชอบชอบสกอร์เปียนชอบอะไรอย่างเงี้ย
มันนะจะตีกลองแบบมันเลย เป็นไหมฮะคุณบอยก็เป็น
ตอนนั้นก็ heavy เลย
heavy เลย
ไม่คิดอะไรแล้ว
เมื่อก่อนพี่บอยผมยาวมาก
อ๋ออ้วนออสเป็นหมดเลย
ครับผม
เป็นหมดเลยอ้าวเหลือหนุ่ยสิ
คือ คือพี่เปิ้ลเนี่ยต้นชุดเต็มเต็มถังเนี่ยเราแต่งตัวอย่างนี้แต่ปลายอัลบั้มเราไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้แล้ว
เออ เป็นยังแต่งตัวไงอะ
เรากลับไปเป็นพวก hair band มีสีสันแบบโอ้โห
สเก็ตหนัง
ฮะ
เกงรัดเปียะมีลายลายลายไฟมี
โอ้
สุดๆนะครับเมื่อก่อนรองเท้าบูทครึ่งแข้ง้เป็น
เอาเหรอ โอ หนังงูหนังจระเข้
หนังงูใช่ครับอย่างนั้นเลยครับ
ก็อย่างนี้ครับ
เหรอ
แล้ว
อ่าแล้วแล้วได้ถามหนุ่ยไหมว่าหนุ่ยต้องการเปล่า
มันหน่วยก็ไม่ต้องการอยู่แล้ว
ดูนะเขาทำหน้าน่าสงสารนะเนี่ยเขาทำหน้าน่าสงสาร
มึงจะ มึงจะบ้ากันแล้วมั้งเนี่ย
หรือคงคิดในใจแล้วมึงเป็นอะไรกันวะ
โอ้ เอางี้ดีกว่า โอ้
สุดกู
เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยต่อดีกว่าให้หนุ่ยคิดก่อน
เออขอคิดสักคืนนะพี่เปิ้ลนะ
เออเนาะ ได้คิดสักคืนนะแล้วเดี๋ยวหนุ่ยมาตอบพี่นะ
ครับ
ว่าทำไมเขาไม่สนใจหนุ่ยเลยเหรอเนี่ย
ครับพี่ฮ่าฮ่า
เออ เอาวันนี้ขอบคุณนะคะเราลากันด้วยเพลงอะไรดีไมโครมีเพลงฮิตเยอะเนาะ
ครับ อื ม
อยากจะถามเหมือนกันว่าแต่ละคนในสามอัลบั้มที่ผ่านมามีใครประทับใจกับเพลงไหนมากที่สุดไหม
เดี๋ยว
อ๋อนี่เป็นคำถามใช่ไหมครับพี่เออจริงๆผมชอบหลายเพลงมากนะ
อืม อืม
ถ้าเอาเพลงที่ผมชอบผมขอชอบเพลงอยากจะบอกใครสักคนแล้วกัน
ชุดแรกเลยใช่ไหมอยากจะ
อืม
ไม่ใช่ใช่ครับ
บอกให้สักคน
รุนแรงเหลือเกินครับ
รุนแรงเหลือเกิน
ครับ
ของผมก็ส้มหล่นชอบ
ส้มหล่น
อ่า
บอย ตึง
อ่าอะไร
มันเยอะมาก
เอาไปเลยใจโทรม
ใจโสมครับ ครับ
อย่าดีกว่าครับไว้เตือนสติครับ
อย่าดีกว่า เออ
เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยอ๋อแล้วยังไงก็โดนมาอยู่ชุดไหนอะ
นั่นสิ
มัน
ยังไงก็โดน
เดียว
ยังไงก็โดนอะ
เดียวเลยเดียว
อ๋ออันเดียว
ไม่ทำ
เดียว
วัตถุไวไฟ
อะไร
วัตถุไฟอ๋
ด้วย
อ๋อแล้วชุดเดียวใช่ไหม
อไม่ทำอะไร
อะไรก็โดนอ๋ออ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อว่าเอ๊ะแล้วยังไงต่อไปถ้าจะไม่หนุ่ยหายไปไหนโอ้โถหนุ่ยน่าสงสารนะเนี่ย
นั่งสั่นนะ
โอ้ทำไมเป็นพระเอก
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ใครๆก็ไม่รักสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ